พี่น้อง มื้อนี้มีบักฟักจ้า บักฟักหน่วยใหญ่เลยจ้ะพี่น้องจ๋า อันดับแรกเลยเฮาก็เอาบักฟักมาปอกเปลือกแล้วก็ล้างน้ำสะอาดก่อนจ้ะพี่น้องจ๋า พอแต่ปอกเปลือกเสร็จแล้วเฮาก็มาหั่นเป็นชิ้นจั่งซี้ก่อนจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็เอาเม็ดมันออกจ้ะพี่น้อง เพราะว่าบักฟักรอบเนี่ยมันแก่จ้ะพี่น้องจ๋า แล้วเสร็จแล้วเฮาก็เอามาหั่นเป็นชิ้นจั่งซี้จ้ะพี่น้อง ชิ้นพอดีคำจ้ะพี่น้องจ๋า เสร็จแล้วเฮาก็มาล้างไก่จ้ะพี่น้อง เอาไก่มาล้างเกลือจักสองน้ำจ้ะพี่น้องจ๋า พอแต่เฮาเตรียมอันนี้เสร็จแล้ว เฮาก็มาเตรียมข่า เตรียม บ่แม่นข่าติ ตะไคร้ก่อน แล้วก็ข่าจ้ะพี่น้อง เบิ่งข่าพันปีจ้ะพี่น้องจ๋า เอาแช่ตู้เย็นไว้หลายมื้อโพดพี่น้อง มันก็เลยแห้งเหี่ยว <laughs> เสร็จแล้วเฮาก็มาหั่นต้นหอมผักชีจ้ะพี่น้องจ๋า หั่นเป็นท่อนไว้จั่งซี้เลยจ้ะ เพื่อจะเอาไปใส่ตอนสุดท้ายเนาะพี่น้อง เสร็จแล้วเฮาก็มาตั้งน้ำ พอแต่น้ำมันเริ่มร้อนแล้ว เฮาก็ใส่ข่าตะไคร้ใบบักกูดไปเลยจ้ะพี่น้องจ๋า สิบอกว่าฉันลืมถ่ายตอนฉันเด็ดใบบักกูดจ้ะพี่น้อง <laughs> พอแต่รอน้ำเดือดสักพักแล้ว เฮาก็เอาบักพริกกระเทียมมาตำคือเก่าจ้ะพี่น้อง บักพริกก็ตำหลายๆคือเก่าจ้ะ เพราะว่ามักกินเผ็ดจ้ะพี่น้องจ๋า เสร็จแล้วน้ำเดือดพอดีจ้ะพี่น้อง เฮาก็เอาบักพริกที่เฮาตำนี่แหละมาใส่เลยจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่ลงไปสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เอาไก่ตามลงไปเลยจ้ะ เพราะว่าไก่มันสุกช้า เฮาก็เลยใส่ไก่ก่อนผักเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เฮาก็ใส่ผักตามลงไปเลยจ้ะพี่น้องจ๋า แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ผักมันสุกง่ายนะพี่น้อง แต่ว่าไก่มันน่ะ มันสิสุกอยู่ แต่ว่ามันบ่เปื่อยเนาะพี่น้อง เฮาก็ใส่ผักลงไปเลย ผักบักฟักหน่วยหนึ่งก็ใส่ลงไปหมดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า แนมเบิ่งสิเบิ่งหลายๆเด้ แต่ก็บ่ได้หลายเด้พี่น้อง ก็พอดีนะเนาะ พอแต่น้ำเดือดแล้ว อิหยังสุกแล้ว เฮาก็ปรุงรสจ้ะพี่น้องจ๋า ผงนัวคือเก่าจ้ะ แล้วก็ใส่ตามด้วยรสดีจ้ะพี่น้อง รสดี แล้วก็น้ำปลานิดนึงจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็น้ำปลาแดกจ้ะพี่น้อง น้ำปลาแดกก็ใส่ไปสองทัพพีก่อนจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วเฮาก็มาซิมเบิ่งก่อนจ้ะพี่น้อง พอได้ซิมเบิ่งรสชาติโอเคแล้ว เฮาก็ใส่ข้าวคั่วจ้ะพี่น้อง ข้าวคั่วนี่ก็เพิ่มความกลมกล่อมจ้ะพี่น้องจ๋า เสร็จแล้วเฮาก็มาใส่ต้นหอมผักชีตบท้ายเลยจ้ะพี่น้อง เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง เฮ็ดแค่นี้เลยจ้ะพี่น้อง นี่ก็ตักเสิร์ฟได้เลย นี่น่องไก่ บ่แม่นน่องไก่ ปีกบนไก่จ้ะพี่น้องจ๋า มันสุกอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่ามันบ่ได้เปื่อยจ้ะ ไปกินกันเลย